โซโรอัสเตอร์เป็นหนึ่งในศาสนาที่เก่าแก่ของโลกที่ยังมีอยู่ในปัจจุบัน นักวิชาการหลายคนมีแนวคิดว่าต้นฉบับของแนวความคิดทางศาสนาของสวรรค์นรก เทพ ซาตาน และวันตัดสินในศาสนาอื่นๆ อาจจะต่อยอดมาจากศาสนานี้ หลายคนไม่เคยได้ยินเรื่องของศาสนาโซโรอัสเตอร์ หรือเคยได้ยินมาบ้างก็ตามแต่ วันนี้เราจะมาพูดถึงศาสนานี้กันครับ ศาสนาโซโรอัสเตอร์มีต้นกำเนิดในดินแดนประเทศเปอร์เซียโบราณ ปัจจุบันคือประเทศอิหร่านเมื่อประมาณศตวรรษที่ 7 ก่อนคริสตกาล โดยคิดตามสมัยของโซโรอัสเตอร์ผู้เป็นศาสดา ก่อนที่จะเกิดศาสนานี้ ดินแดนแถบนี้นับถือพระเจ้าหลายองค์ และนับถือธรรมชาติตามที่ภูมิภาคต้องการพึ่งพาอาศัยธรรมชาติในขณะนั้น มีคำกล่าวว่าศาสนาโซโรอัสเตอร์เป็นศาสนาแบบเทวนิยมก็มี หรือศาสนาแบบทวิเทวนิยมก็มีคือเชื่อว่ามีเทพเจ้าสององค์ คือเทพเจ้าแห่งความดี มีนามว่าอาหุรามัสดา ทรงสร้างแต่สิ่งดีงาม เช่น ความสวยงาม ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข และความสมหวัง เป็นต้น กับอีกองค์หนึ่ง เป็นเทพเจ้าแห่งความชั่ว หรือมาร มีนามว่าอาหริมัน หรืออังคราเมนยุ สร้างแต่สิ่งที่ชั่ว หรือไม่ดีทั้งหลาย เช่น ความอัปลักษณ์ ความอดอยาก ความทุกข์ และความผิดหวัง เป็นต้นและตามข้อมูลระบุว่าเทพเจ้าทั้งสององค์ได้ต่อสู้กันตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้จึงมีของคู่กันในโลก เช่น ดีชั่ว สูงต่ำ ดำขาว มืดและสว่าง เป็นต้น โดยสิ่งที่ดีทั้งหมดมาจากอาหุระมัสดา ส่วนสิ่งที่ไม่ดีก็มาจากอาหิริมันนั่นเอง ศาสนาโซโรอัสเตอร์เป็นศาสนาที่ชาวอิหร่านนับถือกันมาตั้งแต่ก่อนคริสตกาล ทั้งมีความสำคัญเป็นศาสนาของจักรวรรดิเปอร์เซียซึ่งพระเจ้าไซรัสมหาราชทรงปกครองเมื่อราว 558 ถึง 530 ก่อนคริสต์ศักราช ศาสนาโซโรอัสเตอร์ดำรงอยู่ในประเทศอิหร่านมานานกว่า 1,000 ปี ทั้งเคยรุ่งเรืองมากกว่าประมาณ 3 ศตวรรษ จนต่อมาก็เริ่มเสื่อมลง มีข้อวิเคราะห์ว่าศาสนาโซโรอัสเตอร์ได้เริ่มเสื่อมไปจากประเทศอิหร่าน เพราะการเข้ายึดครองของบุคคลผู้นับถือศาสนาอื่น 2 เหตุการณ์ก็คือเหตุการณ์แรกเกิดเมื่อพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชได้เข้ามารุกรานจนมีชัยเหนือดินแดนแห่งนี้ พระองค์สั่งให้เผาคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาโซโรอัสเตอร์ และศาสนิกชนถูกบังคับให้นับถือศาสนาแบบกรีกแทน เหตุการณ์ที่ 2 กองทัพอาหรับซึ่งนับถือศาสนาอิสลามได้เข้ามายึดครองอิหร่าน สั่งให้เผาทำลายคัมภีร์ที่หลงเหลืออยู่ทั้งหมด และบังคับให้ศาสนิกชนเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามใครขัดขืนจะถูกลงโทษ ทำให้ศาสนิกชนของศาสนาโซโรอัสเตอร์ ผู้ที่ไม่ยอมเปลี่ยนศาสนาได้พากันหลบหนีไปอยู่ที่เมืองบอมเบย์ประเทศอินเดีย ศาสนาโซโรอัสเตอร์นั้นกล่าวกันว่ามีนักปรัชญาและนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกเคยให้ความสนใจ แต่ต่อมาในสมัยกลางความสนใจก็หมดไป แถมศาสนานี้ได้ประสบกับเหตุการณ์การรุกรานต่างๆ จึงแทบสูญสิ้นไปไม่ประจักษ์แก่ชาวโลกเป็นเวลานานหลายศตวรรษ จนถึงต้นคริสตศตวรรษที่ 18-19 ผู้นับถือศาสนานี้ยังคงเหลืออยู่ และได้เดินทางไปตั้งหลักแหล่งที่ประเทศอินเดีย ปัจจุบันนี้มีผู้นับถือส่วนใหญ่ในเมืองบอมเบย์ ชาวโลกเริ่มรู้จักศาสนานี้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนผู้ที่นับถือศาสนาโซโรอัสเตอร์ในประเทศอินเดียมีชื่อว่าปาซี ซึ่งเพี้ยนมาจากคำว่าเปอร์เซีย ตามความเชื่อของชาวเปอร์เซียที่นับถือศาสนาโซโรอัสเตอร์ได้กล่าวถึงประวัติศาสดาของตนไว้โดยสรุปดังนี้นะฮะท่านศาสดาก็คือโซโรอัสเตอร์หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าซาราธุสตราเกิดในราวศตวรรษที่ 7 ก่อนคริสต์ศักราชท่านเกิดในครอบครัวของชนเผ่าสัปปิยะ บิดามีนามว่าปรุสัตและมารดามีนามว่าทุโควะ เมื่อท่านศาสดาผู้นี้ยังเป็นเด็กเล็กมักถูกลอบทำร้ายจากพวกนักบวชหมอผี นักไสยศาสตร์กลุ่มหนึ่งที่มีอิทธิพลในเมืองขณะนั้น เพราะว่าพวกนี้มีความเชื่อว่าในวันที่ท่านศาสดาเกิดนั้นมีนิมิตปรากฏบนท้องฟ้า ดังนั้นเด็กทารกที่เกิดมาในวันนี้จะมาทำลายคัดค้านความเชื่อทางไสยศาสตร์ที่พวกเขากำลังมีอิทธิพลอยู่พวกเขาจึงพากันตามหาจนพบว่าเด็กที่เกิดวันนี้คือใคร และพยายามที่จะฆ่าหลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จ จนเมื่ออายุได้ 7 ปี บิดามารดาได้ส่งให้ท่านไปศึกษาเล่าเรียนกับสำนักอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในขณะนั้น ท่านใช้เวลาศึกษาที่นั่น จนเมื่อจบการศึกษามีความรู้เรื่องศาสนา เกษตรกร และวิชาแพทย์ จึงได้เดินทางกลับบ้านเพื่อช่วยเหลือบิดามารดา ขณะนั้นเปอร์เซียมักจะมีสงครามรุกรานบ่อยๆ ท่านศาสดาจึงอาสาไปเป็นทหารหลังสงครามสงบลงก็เกิดโรคระบาด ท่านจึงใช้วิชาแพทย์ช่วยรักษาคน รับใช้สังคมอยู่ 5 ปี บิดาจึงให้แต่งงานกับสาวงาม นามว่าฮาวูวี และเนื่องจากเกิดโรคระบาดมากมาย ท่านจึงเปลี่ยนอาชีพมาเป็นแพทย์อย่างจริงจัง ท่านศาสดาโซโรอัสเตอร์นะครับ มีความสนใจฝักใฝ่ในด้านศาสนามาก และพยายามที่จะคิดหาสัจธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ และวิเคราะห์โลกกับธรรมชาติ ท่านมักจะชอบสังเกตปรากฏการณ์ต่างๆของธรรมชาติและวิเคราะห์เปรียบเทียบ เช่น วันหนึ่งท่านนั่งดูดวงอาทิตย์ที่คนทั่วไปในขณะนั้นพากันบูชากำลังจะตกดิน ซึ่งเท่ากับว่ากลางวันจะหมดไป แล้วก็กลายเป็นกลางคืน ท่านจึงคิดวิเคราะห์ว่าทุกสิ่งในโลกมีสิ่งคู่กันเสมอ มีกลางวันกับกลางคืน มีความมืดกับความสว่าง ความดีกับความชั่ว ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จึงจะมีอยู่เช่นนี้ตลอดไป ไม่เปลี่ยนแปลง ความดีกับความชั่วก็เช่นกันความดีก็คือความดี ความชั่วก็คือความชั่ว ไม่มีอำนาจใดจะมาเปลี่ยนความชั่วให้เป็นความดี หรือจะมาเปลี่ยนความดีให้เป็นความชั่วได้ ดังนั้นการที่นักบวชหมอผีพวกนักไสยศาสตร์อวดอ้างว่าตนมีอำนาจทำสิ่งที่เหนือธรรมชาติได้ท่านจึงบอกว่าเป็นไปไม่ได้ท่านคิดอย่างนี้เพราะโลกเกิดขึ้นจากพลังสองอย่างก็คือเทพเจ้าแห่งความดีเรียกว่าอาหุระมาสดาและเทพเจ้าแห่งความชั่วเรียกว่าอังคราเมนยุหรืออาหริมันบางแห่งก็กล่าวถึงว่าขณะที่ท่านนั่งคิดอยู่นั้นก็รู้สึกตัวเสมือนหนึ่งมีพระเจ้าอาหุระมาสดาตรัสเรียกให้มาเข้าเฝ้าอยู่ข้างหน้าพระพักตร์พระองค์ทรงไต่ถามปัญหาต่างๆจนพอพระทัยแล้วทรงมอบให้ดำเนินงานในฐานะตัวแทนของพระองค์เพื่อช่วยเหลือความทุกข์ของคนทั้งหลายคำสั่งของพระเจ้ามีว่าชายผู้นี้เราได้สร้างมาเพื่อเป็นตัวแทนของเราชายผู้นี้เท่านั้นที่จะเอาใจใส่ต่อการบอกกล่าวแนะนำของเราท่านศาสดาจึงได้ประสบการณ์ทางจิตและมั่นใจว่าเทพเจ้าแห่งความดีคืออหุระมาสดาทรงมอบหมายให้ท่านประกาศศาสนาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโซโรอัสเตอร์ก็มอบกายถวายชีวิตให้แด่พระเจ้าและอุทิศชีวิตเพื่อเผยแผ่ศาสนา ในตอนแรกการเผยแผ่ศาสนาของท่านนั้นดูจะไม่ได้รับผลตอบรับที่ดีมากนักจนมีคำกล่าวว่าท่านจึงเน้นไปใช้การเมืองเพื่อเป็นเครื่องมือในการเผยแผ่ศาสนาของท่านตอนนั้นอาณาจักรเปอร์เซียถูกปกครองโดยพระราชานามว่าวิสตาสปาโซโรอัสเตอร์จึงได้ขอเข้าพบและประกาศคำสั่งสอนแต่คำสอนของพระองค์คัดค้านความเชื่อของคนสมัยนั้นทำให้เกิดการขัดแย้งกับพวกปุโรหิตแห่งราชสำนักบุคคลเหล่านั้นจึงร่วมมือกันและขอโต้วาทีกับท่านโซโรอัสเตอร์ต่อหน้าพระพักตร์พระราชาถึง3 วัน 3 คืนแต่ในที่สุดก็พ่ายแพ้ต่อท่านโซโรอัสเตอร์พระราชาวิสตาสปาจึงยกย่องและหันมานับถือศาสนาโซโรอัสเตอร์ เป็นเหตุให้พวกนักบวชความเชื่อเดิมเสียผลประโยชน์จึงพากันหาวิธีใส่ร้ายท่านด้วยอุบายต่างๆจนในที่สุดพระราชาก็หลงเชื่อคำยุยงและได้จำคุกท่านโซโรอัสเตอร์ เหตุการณ์ต่อมาม้าตัวโปรดของพระราชาวิสตาสปาเกิดเจ็บขาลุกไม่ได้นอนรอความตายอยู่พระราชาเป็นห่วงม้าตัวนี้อย่างยิ่งนะครับจึงสั่งให้แพทย์และนักบวชปุโรหิตต่างๆมารักษาแต่ก็ไม่มีใครสามารถรักษาม้าให้หายได้จนข่าวนี้แพร่ไปทั่วเมืองและกระจายไปถึงในคุกที่คุมขังท่านโซโรอัสเตอร์ท่านจึงบอกแก่ผู้คุมว่าให้ไปทูลแก่พระราชาว่าตัวท่านนั้นสามารถรักษาได้พระราชาจึงให้นำตัวท่านออกมาเพื่อรักษาม้าตัวโปรดแต่ก่อนจะรักษาท่านศาสดานั้นได้ขอกับพระราชาว่าถ้ารักษาม้าตัวนี้ได้ขอให้พระราชานั้นทรงยอมนับถือศาสนาโซโรอัสเตอร์อีกและให้พระราชวงศ์กับประชาชนนับถือด้วยซึ่งพระราชานั้นก็ทรงสัญญาตามที่ท่านโซโรอัสเตอร์ขอและในที่สุดท่านโซโรอัสเตอร์ก็สามารถรักษาม้าตัวโปรดของพระราชาจนหายเป็นปกติได้ ทำให้พระราชาและประชาชนทั่วไปเลื่อมใสศรัทธาในตัวท่านอีกนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาศาสนาโซโรอัสเตอร์จึงเป็นศาสนาประจำชาติของชาวเปอร์เซียและท่านศาสดาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานสูงสุดแห่งปุโรหิตของราชอาณาจักรด้วย กล่าวกันว่าอวสานแห่งชีวิตของท่านศาสดาโซโรอัสเตอร์นั้นมีสาเหตุมาจากสงครามแก้แค้นก็คือตอนนั้นชาวเปอร์เซียส่วนใหญ่มีความเดือดร้อนเพราะมีหนี้สินมากเป็นลูกหนี้ของชาวตุรานหรือตุเรเนียนซึ่งเป็นอาณาจักรหนึ่งที่มีการค้าขายติดต่อกันเสมอมาเมื่อชาวเมืองเดือดร้อนจึงมาร้องเรียนกับพระราชาเรื่องหนี้ท่านศาสดาจึงเสนอวิธีการแก้ปัญหาโดยให้พระราชานั้นส่งสารไปแจ้งแก่พระราชาแห่งแคว้นตุรานว่าหากไม่ยอมรับนับถือศาสนาโซโรอัสเตอร์ชาวเปอร์เซียจะไม่ใช้หนี้นี้เมื่อพระราชาแห่งแคว้นตุรานรู้เรื่องนี้จึงไม่พอใจได้ยกทัพมาตีอาณาจักรเปอร์เซียท่านศาสดาทรงวางแผนการรบและทำนายว่าฝ่ายเปอร์เซียจะชนะและก็เป็นจริงตามนั้นชัยชนะครั้งนี้ทำให้ชาวเปอร์เซียหลุดพ้นจากเรื่องหนี้สินนี้ทำให้ชาวเมืองต่างเคารพนับถือท่านศาสดามากขึ้นราวกับเป็นเทพเจ้า จนเมื่อเวลาผ่านไป7 ปีอาณาจักรตูเรเนียนหรือตุรานก็ได้เข้ามารุกรานโจมตีอาณาจักรเปอร์เซียอีกครั้งหนึ่งและคราวนี้ฝ่ายตุรานได้รับชัยชนะทั้งยังมีการเผาเมืองและได้ฆ่าท่านศาสดาโซโรอัสเตอร์ตายอยู่ในวิหารบูชาไฟเมื่อท่านอายุได้77 ปีแต่บางแห่งนะครับก็บอกว่าท่านตายตอนอายุ80 ปีถูกฆ่าพร้อมกับสาวกเป็นอันมากขณะทำพิธีในเทวสถานเพื่อขอพรให้มีชัยชนะในระหว่างสงคราม หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นพระราชาวิสตาสปาจึงได้รวบรวมกำลังทหารขึ้นใหม่และบุกเข้าโจมตีจนยึดเมืองคืนได้พระองค์ทรงแค้นมากที่ทหารตุรานฆ่าศาสดาโซโรอัสเตอร์ตายท่านจึงยกทัพไปแก้แค้นพวกตุรานถึงถิ่นจนรบเอาชนะอาณาจักรตุรานได้หลังจากนั้นพระองค์ก็ส่งสมณทูตไปประกาศศาสนาโซโรอัสเตอร์ในดินแดนต่างๆอย่างจริงจัง ดังที่บอกไปนะครับว่าเทพเจ้าของศาสนาโซโรอัสเตอร์ก็คือพระเจ้าอาหุระมัสดาเป็นเทพแห่งความดีงามแต่พระองค์ก็มีคู่แข่งนะครับก็คืออหิริมันเป็นพระเจ้าฝ่ายชั่วต่อสู้กันมาอย่างยาวนานแต่สุดท้ายชัยชนะของคุณธรรมฝ่ายดีจะต้องมีเหนือกว่าความชั่วช้าในที่สุด มีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจหลายแห่งนะครับระบุว่าความเชื่อนี้มีปฏิกิริยากับความเชื่อของศาสนาพราหมณ์สมัยพระเวทเดิมก็คือมีข้อมูลหลายที่และหนังสือหลายเล่มนะครับได้โยงเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะหนังสือลัทธิของเพื่อนนะครับระบุว่าอันหนึ่งควรอธิบายชื่อเทพบางองค์ที่มีอยู่ในคัมภีร์อเวสตะเทียบกับคัมภีร์เวทของพราหมณ์เห็นได้ว่ามาแนวเดียวกันแต่กลับชื่อตรงข้ามกันเช่นคำว่าเทวะในคัมภีร์เวทเป็นที่เคารพบูชานับถือของชาวฮินดูฝ่ายลัทธิปาซีกลายเป็นปีศาจหรือมารภาษาเปอร์เซียในปัจจุบันเรียกว่าเทวะการแสดงความเลื่อมใสในลัทธิของชาวปาซีก็กล่าวคาถาเรียกชื่อว่าไวโวแปลว่าต้านทานมารเทวะเป็นบ่อเกิดแห่งบาปและความตายย่อมคอยทำลายไร่นาและเคหสถานของสาธุชนชอบอาศัยอยู่ที่สกปรกปฏิกูลเช่นในป่าช้าเป็นต้น แต่คำว่าอสูรในคัมภีร์ของพราหมณ์หมายความว่ามารกลับกลายเป็นพระเจ้าในลัทธิปาซีเรียกว่าอาหุระมัสดาเพราะตัวอักษรสอในภาษาสันสกฤตออกเสียงเป็นตัวฮอหรือหอในภาษาเปอร์เซียเช่นสินธุก็เป็นฮินดู ตามลัทธิพราหมณ์อสูรนั้นเป็นศัตรูของเทพดังมีเรื่องราวทราบกันดีอยู่แล้วและอสูรหรืออสุราก็คือไม่ดื่มสุราที่โดนพระอินทร์มอมเหล้าและถีบลงสวรรค์อินทระผู้เป็นเทพบดีในคัมภีร์พระเวทในลัทธิปาซีกลับกลายเป็นหัวหน้ามารชื่อว่าอาหริมันหรือเทวานัมเทโวแปลว่าหัวหน้าของหมู่มารอาจจะเป็นไปได้ว่าทั้งสองกลุ่มนี้นะครับเดิมทีอาจจะมีความสัมพันธ์ต่อกันด้านใดด้านหนึ่งก่อนที่กลุ่มอินโดอารยันกลุ่มหนึ่งหรือพวกหนึ่งที่นับถือพระเวทจะอพยพเข้าสู่อินเดียก่อนอันนี้ก็มีหลายท่านวิเคราะห์ไว้นะครับ ศาสนาโซโรอัสเตอร์นั้นมีคัมภีร์ชื่อว่าอเวสตะแปลว่าความรู้คล้ายกับความหมายของคำว่าเวทของพราหมณ์คัมภีร์อเวสตะนี้แบ่งออกเป็น5หมวดใหญ่ก็คือยสนะแปลว่าบูชาเป็นหมวดที่เก่ากว่าเพื่อนและเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดมีคาถากำกับอยู่17คาถากล่าวกันว่าท่านโซโรอัสเตอร์นั้นเขียนขึ้นเองวิเปลัตเป็นบทอ้อนวอนต่อเทพเจ้าทั้งปวงใช้คู่กับยสนะประกอบด้วยบทง่ายๆ20บทเวนทิทักแปลว่ากฎที่เป็นปฏิปักษ์ต่อมารร้ายเป็นระเบียบวินัยเกี่ยวกับพิธีกรรมนอกจากนั้นยังกล่าวถึงเรื่องจักรวาลประวัติศาสตร์คำสอนเรื่องนรกสวรรค์3ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญของอเวสตะและใช้สำหรับนักพรตแห่งศาสนานั้นโดยเฉพาะยตสะบทสวดบูชาเป็นบทกวีสำหรับใช้สวดบูชาทูตสวรรค์21องค์และวีรบุรุษแห่งศาสนาโซโรอัสเตอร์นักพรตได้นำมาใช้เป็นคัมภีร์แรกในพิธีกรรมเป็นคัมภีร์คู่มือของนักพรตโครทะอเวสตะแปลว่าอเวสตะน้อยเป็นหนังสือคู่มือสำหรับใช้สวดมนต์ของศาสนิกชนทั่วไป นอกจากนั้นนะครับศาสนาโซโรอัสเตอร์ยังมีหลักปฏิบัติพิธีกรรมและวันสำคัญต่างๆที่ทางเราไม่สามารถนำมาเล่าได้ทั้งหมดเพราะว่าจะกินเวลานานโดยเฉพาะพิธีบูชาไฟเพราะว่าผู้คนที่นับถือนะครับเขาจะมีการตามไฟเอาไว้ตลอดไม่ให้มอดดับพวกเขานะครับใช้ไฟแทนสัญลักษณ์แห่งความสว่างความรู้ความสะอาดและความดีเชื่อกันว่าในไฟที่โชติช่วงนั้นจะช่วยขจัดสิ่งที่มืดดำและในศาสนาโซโรอัสเตอร์นั้นนิยมใช้รูปศาสดาโซโรอัสเตอร์และคบไฟในกระถางเพื่อเป็นเครื่องหมายซึ่งเป็นคุณลักษณะของพระเจ้าอหุระมัสดาผู้เป็นเทพเจ้าแห่งแสงสว่างและความดีนอกจากนั้นนะครับที่มันเจ๋งก็คือมีข้อมูลระบุว่ารถยนต์นะครับยี่ห้อมาสด้าก็มาจากชื่อของเทพเจ้าพระองค์นี้ เอาละครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของศาสนาโซโรอัสเตอร์ โดยสังเขปที่ทางเรานำมาเล่าในวันนี้ แม้อาจจะไม่ครอบคลุมทั้งหมด แต่ก็คงพอจะทำให้หลายคนเข้าใจเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนานี้มากขึ้น ส่วนผู้ใดสนใจและอยากรู้มากกว่านี้ ก็ไปศึกษาด้วยตนเองก็แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าเรื่องนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ